เอาแบตเตอรี่มาใส่
เครื่องดีอยู่วะ
แบตเตอรี่มาใส่ติดเลยรถไม่ได้ไปหยัง
รถบ้านเจ้ามันวะนี่อ๋อการันตีให้เลย
การันตีเลย
อ๋อช่างเขียวสไปซ์การันตีให้นะครับผมว่ารถไม่ได้เป็นอะไรนะครับ สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็มีรถเก๋งเข้าใหม่ อีก หนึ่งคันนะครับผมแล้วก็ มีปิกอัพโดยสารเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเป็น2คันนะครับผมจะรีวิวเป็นคลิปเดียวกันนะครับ เดี๋ยวคันนั้นจอดตรงนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยเดินไปรีวิวคันนี้ก็จอดตรงนี้นะครับ เป็นรถเก๋งยี่ห้อมิตซูนะครับป้ายจังหวัดสระแก้วนะครับ ทะเบียนขาด ปีหนึ่งนะครับผมเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับเปิดดูเครื่องหน่อย รุ่นนี้เขาเรียกเป็นมิตซูท้ายเบนซ์นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับผมเปิดดูเครื่อง เปิดดูเครื่องดูนะ เครื่องดีนะครับผม ตัวดับมันก่อน ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆ โอ้ด้านหลังมีรอยตำหนินะครับผม ไปฮะเสาไฟทางไหนมาบุ เศรษฐีเรือทองใช่ไหม เศรษฐีเรือทองครับผม รถขับได้วิ่งได้ปกตินะคันนี้ไม่ได้ไปดูรถนะครับลูกค้าโทรมาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดสุวรรณภูมินะครับบอกว่า จะขับรถมาขายให้ก็ส่งวิดีโอส่งภาพมาก็ตกลงราคากันก็ขับมาส่งให้เลยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้เป็นระบบไฟฟ้าตัวไหนไหม แต่ว่าทำไมไม่ขึ้นไม่ลงแล้วเนี่ย ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกัน ล็อกหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ เปิดปิดได้ปกตินะครับประตู อ๋อ เอาไม่ขึ้นแล้วทีนี้ไม่ขึ้นแล้ว มีแอร์ไหมรถต้อง โอ้ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นเลย แอร์ใช้งานได้ครับผม ภายในก็ถือว่าดูดีนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้เลยนะครับภายในเนี่ย นะครับเป็นผ้าเบาะกำมะหยี่นะครับด้านหน้าเป็นเบาะแยกด้านหลังเป็นเบาะติดกันนะครับ เป็น5ประตูนะครับผม5ประตูอีกด้านหลังประตูหนึ่ง คันนี้เปิดขายอยู่ในราคา 35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยรถขับได้วิ่งได้นะครับผมแอร์เย็นนะครับ มาดูสภาพล้อหลังกันครับผมโอ้ยาง ดอกยางสวยอยู่นะครับผม ใช้เป็นยางขอบ16นะครับเนี่ย ยังใช้ได้อีกนานนะครับสภาพยางเป็นยางขอบ16เหมือนกันนะครับผมกระทะแม็ก เป็น เกียร์ออโต้นะครับเนี่ยเป็นเกียร์ออโต้ ระบบพวงมาลัย power นะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานขับดูนะครับ หัวหน้ามาขับรถเร็ว เดี๋ยวขับขึ้นไปข้างบน สอน ถ้าลูกค้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมรบกวน add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ว่ารถเกิดปีไหนปีไหนนะครับผม พอดีไม่ได้ถือหน้าเล่มออกมาด้วยนะครับ ราคาแค่ 35,000 บาทเองนะครับเนี่ย เห็นไหม ขับได้วิ่งได้ด้วยนะครับผมถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับ ออกแดดก็ไม่ร้อนเพราะว่ามีแอร์นะครับ โดนฝนก็ไม่เปียกนะครับ เป็นยี่ห้อมิตซูบิชินะครับ โอเคขับเข้าไปจอดเลย ครับผมมาดูคันที่สองครับผมเป็นรถโดยสารนะเป็นป้าย10นะครับผมรถมีประกอบการ เห็นว่าไม่ได้คู่มือมาด้วยนะสงสัยยังไม่ได้ถอนออกจากเส้นทางนะครับถ้าได้คู่มือมาถ้าไม่ถอนออกจากเส้นทางก็ถือว่าทำอะไรไม่ได้นะครับผม มรดกพ่อแม่นะครับซื้อมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับคันนี้ แถวบ้านนาโกนะครับเป็นรถวิ่งโดยสารนะครับ วิ่งสหัสขันธ์กาฬสินธุ์นะครับคันนี้ เป็นนิสสัน โอ้ดีนะครับเข็นมาถึงบ้าน ยางแฟบหมดแล้ว ฝาท้ายไม่มีครับมีคอกแยกนะครับคันนี้แยกนะครับ ครับสวัสดีครับว่าไงสร้างเขียว กระบะก็แยกหัวเจ๋งก็แยกนะครับน้องมาเปิดดูเครื่องเกียร์หน่อยเร็ว ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน Z16 นะครับ <coughs> โอ้ เจ้าของรถบอกว่าก่อนจอดก็รถไม่ได้พังไม่ได้เสียนะครับขับมาจอดเฉยๆนะครับอันนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ Z16 แต่ว่าสภาพเครื่องดีนะครับผม สภาพเครื่องยังครบสมบูรณ์ไดชาร์จไดสตาร์ทครบใช่ไหม ไดชาร์จไดสตาร์ทครบนะครับ น้ำมันเครื่องมีไหมลองดึงดูหน่อย เบื้องยัง นัมเบอร์เครื่องวะ Z16 กันละดึงมาเลย โอ้หลุดเลย มีน้ำมันเครื่องไว้เลย โอ้
มันขาด
มันขาดดิโอ้ยไม่ต้องดึงก็ได้เสียบลง ดึงลงไปได้บุ๊บะดิ
บัว
มันหลุดนั่นวะ
หัวนี่ครับ
หาทางเฮ็ดขึ้นคือเก่าด้วย พวงมาลัยธรรมดานะครับผม สภาพหัวเจ๋งยังดูดีอยู่เลยนะครับผม แยกอะไร มาหายังสั่งเขียวไหม
เมาหล่อ
ลอยอันไหน
ไม่ใช่มาวัน
ล้อรถรับเลยป่ะ
แม่น
คุณเลยทำคนนี่ไป
นี่ยังบ่สิน้อย ไข่ใส่มาแหม่วันแหม่สิเอามาแหม่
อ๋อนี่
เออ
โอ้เขายืมของเจ้ามาดิ
เออผมบอกให้ใส่มาเมื่อวานนี่
เอารถเจ้าติคันนี่
บ่รถอยู่บ้าน
โอ้รถเจ้าบ้านเขาคือจักมองไปยืม
นี่
เขาคือจักสั่งเขียวสไป
ผมก็ยังว่าบอกเลยว่าพี่นั่นให้เอาไปก่อนเลย
เออ รายการที่โอ้บ่จักได้มาเด็กน้อยเขาไปยืมยางอะไรน้ำเจ้านี่บ่ยางเจ้า โอ้ขอขอบคุณช่างเขียวสไปนะครับผม
ครับผม
ช่างเขียวสไป ที่ให้บริการการยืมยางกระทะล้อมาให้ ลากฮอดบ้านได้ หัวเจ๋งสภาพดีครับหัวเจ๋งถือว่าสภาพดีอยู่นะครับผม
ไม่อยากได้เสียเนี่ยเอาแบตเตอรี่มาใส่
เครื่องดีอยู่วะ
แบตเตอรี่มาใส่ติดเลยรถไม่ได้ไปหยัง
รถบ้านเจ้ามันมาเนี่ยอ๋อการันตีให้เลย อ๋อช่างเขียวสไปซ์การันตีให้นะครับผมว่ารถไม่ได้เป็นอะไรนะครับ
รถไม่เป็นหนังเอาแบตเตอรี่มาใส่ติดได้เลยรถคันนี้
งานมาเครื่องดีอยู่เนาะ
งานครับ
โอเค เขียนอย่างหนึ่งแล้วบ่ได้เหลี่ยมมานำเนี่ย แม่นได้มาหันบ่ถอนออกจากเส้นทางก็เฮ็ดหยังบ่ได้ โอ้สภาพยางนามันดอกหลายอยู่แต่ว่าหันอายุการใช้งานโดนแล้วเนาะ ยางแห้งหมดละ เป็นกระทะแม็กนะครับผมกระทะแม็ก
เสียไหม
หมดล่ะ โอ้ยมันเข้าเมษาแล้วเนาะ <laughs> สภาพยางครับผมรอหน้า โอ้ถ้าบ่ได้สร้างเขียวนี่ลากมาบ่ฮอดบ้านแน่เนี่ยสร้างเขียวมาให้ยืมยางเลย โอ้กระบะก็ดูดีนะครับกระบะหลังดูดี สภาพยางตามรีวิวในคลิปนะครับ ไม่มีฝาท้าย ครับผมสำหรับลูกค้า ชอบอะไรชิ้นไหนหรือว่า ก็ทักมาหาผมได้นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือว่าอยากได้รถเก๋งก็มาเอานะครับผมราคา 35,000 บาทนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อย นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ